บางทีเหตุการณ์จำเป็นบางอย่างเนี่ยมันจะบีบบังคับให้เราทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองอยู่บ่อยๆ เหมือนกับเรื่องราวของเจ้าของเรื่องครับที่เขาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นจนจำเป็นจะต้องนอนแอดมิดที่โรงพยาบาลเล็กๆไกลตัวเมือง และการแอดมิดด้วยความจำเป็นในครั้งนั้นนั่นแหละครับมันทำให้เขาเจอบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นต้องเจอ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณน็อตครับคุณผู้ฟังเรื่องที่คุณน็อตเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องเมื่อประมาณสามปีก่อนเป็นเรื่องที่เขาจำได้ดีครับเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมันเป็นช่วงวันเกิดเขาพอดีแนะนำตัวนิดนึงนะครับคุณผู้ฟังคุณน็อตเขาเป็นพนักงานประจำรถของบริษัทขนส่งบริษัทหนึ่งและคุณน็อตก็ทำงานตลอดเจ็ดวันวันจันทร์ถึงอาทิตย์ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังคุณฟังไม่ผิดหรอกคุณน็อตทำงานตลอดเจ็ดวันเลยโดยที่วันหยุดของคุณน็อตจะเป็นวันหยุดที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะว่าบริษัทที่ทำงานเนี่ยเป็นบริษัทไม่ใหญ่มีพนักงานไม่เยอะ และด้วยความที่มีพนักงานไม่เยอะเนี่ยแหละครับคุณน็อตเลยทำงานหนักในบางช่วง แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีวันหยุดเลยมันก็คงจะไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะว่าเดือนหนึ่งทางบริษัทจะให้หยุดอยู่แล้วครับเดือนละสี่วันอาจจะหยุดติดต่อกันทีละสองวันในบางสัปดาห์ หรืออาจจะหยุดรวดเดียวเลยในตอนที่รถไม่มีงานวิ่งก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ว่าทางบริษัทจะมีลูกค้าในช่วงนั้นหรือเปล่าซึ่งในเดือนเดือนนั้นหากจะหยุดวันไหนก็ต้องไปแจ้งกับทางเสมียนที่ออฟฟิศเอา พูดไปแล้วระบบมันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับแต่มันช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าบริษัทที่คุณน็อตทำงานอยู่เขาบริหารงานระบบกงสีคือมีเจ้านายหลายคนมากครับคุณผู้ฟังเป็นพี่น้องกันและแต่ละคนเนี่ยก็จะสั่งงานกันคนละอย่างสั่งสเปะสปะกันไปหมดสั่งงานไม่เหมือนกันสักครั้งเลยครับ ซึ่งคุณน็อตเองก็ไม่ได้มีตัวเลือกในการทำงานมากมายนักบริษัทที่อยู่ใกล้บ้านก็มีน้อยแถมตัวเขาเองก็ไม่ได้เรียนสูงครับถ้าอยากจะทำงานใกล้บ้านอยากจะทำงานใกล้ลูกเมียก็ต้องทนเอา ทีนี้แล้วไอ้วันหยุดแบบแปลกๆของบริษัทที่คุณน็อตทำงานเนี่ยแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าตัวเขาจำได้ดีครับในช่วงที่เกิดเรื่องนั้นคุณน็อตลาหยุดงานสี่วันรวดเลยมันประจวบเหมาะกับช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีงานวิ่งรถด้วยครับก็เลยหยุดได้แล้วที่ลาหยุดเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองจะพาลูกเมียกลับไปเยี่ยมบ้านที่ประจวบแล้วในวันหยุดสองวันแรกครับคุณน็อตก็อยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวแต่ในวันที่สามก่อนที่จะกลับบ้านตัวเขาก็ปลีกตัวไปหาเพื่อนๆครับไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่โตมาด้วยกันซึ่งเพื่อนบางคนเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ต่างตำบลต่างอำเภอแล้วประมาณว่าย้ายจากถิ่นฐานเดิมครับที่อยู่ในจังหวัดประจวบเนี่ยแหละย้ายที่อยู่ไปตามลูกเมียอะไรทำนองนั้น บางคนเขาได้เมียเป็นคนต่างอำเภอครับก็เลยย้ายไปอยู่ด้วยแล้วทีนี้ในวันนั้นวันที่คุณน็อตไปเยี่ยมเพื่อนตัวเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยแหละรถของที่บ้านแม่ครับขี่ไปหาเพื่อนต่างอำเภอ พอไปถึงก็ดื่มกันนิดหน่อยไม่ได้เมามากนะครับกินปิ้งย่างกันแล้วก็มีเครื่องดื่มแค่นั้นเองแต่พอขากลับเนี่ยสิคุณน็อตขี่รถกลับบ้านแม่ด้วยความเร็วไม่เกินกฎหมายกำหนดแต่ดันโดนสุนัขวิ่งตัดหน้าระยะประชิดจนทำให้รถมอเตอร์ไซคันที่คุณน็อตขี่ล้มลง และตัวเขาก็หัวกระแทกพื้นอย่างแรง แล้วไอ้ที่น่าตลกคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คุณน็อตดันมารถล้มหน้าโรงพยาบาลพอดีมันเป็นโรงพยาบาลเล็กๆครับเล็กมากเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กขนาดไหนผมอยากจะอธิบายอย่างนี้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดของโรงพยาบาลแห่งนี้ตอนที่คุณน็อตเห็นตอนรถล้มก็คือป้ายเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนั้นในโรงพยาบาลมันก็แทบจะมืดไปหมดแล้วครับมีสว่างอยู่ป้ายเดียวก็คือป้ายแผนกฉุกเฉินซึ่งพอคุณน็อตรถล้มหน้าโรงพยาบาลไม่ต้องเรียกกู้ภัยอะไรเลยครับบุรุษพยาบาลลากรถเปลออกมาจากแผนกฉุกเฉินทันทีไม่ถึงห้านาทีครับคุณหมอกับพยาบาลก็เตรียมตัวรักษาแล้ว ซึ่งหลังจากตอนที่เช็คร่างกายทุกอย่างคุณน็อตเองก็มีอาการศีรษะบวมอย่างรุนแรงแล้วก็เจ็บหน้าอกมากๆจนคุณหมอเขาไม่อนุญาตให้กลับบ้านเลยครับหมอเขาบังคับให้แอดมิดไปเลยโดยที่หมอเขาให้เหตุผลครับว่าหลังจากตรวจร่างกายเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นอะไรแต่ถ้าหากกลับบ้านไปแล้วดันมาเป็นหมอจะช่วยไม่ทันให้แอดมิดที่นี่คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าหมอจะเอ็กซเรย์กับตรวจร่างกายอีกรอบหากไม่มีอะไรผิดปกติก็กลับบ้านได้ พอหมอพูดจบหมอเขาก็สั่งให้พยาบาลเตรียมห้องให้เลยครับซึ่งตัวคุณน็อตเองก็ไม่มีทางเลือกด้วยจึงโทรกลับไปหาที่บ้านแล้วก็เล่าเรื่องอุบัติเหตุให้ฟัง บอกภรรยาไปครับว่าคืนนี้หมอให้แอดมิดนอนที่นี่แล้วก็ห้ามที่บ้านมาเยี่ยมแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้วอร์ดปิดแล้วและถึงที่บ้านจะมาหาครับก็มาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าที่บ้านคุณน็อตไม่มีใครขับรถใหญ่เป็นเลยสักคนในตอนที่บุรุษพยาบาลเขาเข็นรถเข็นคุณน็อตมายังห้องผู้ป่วยรวมในตอนแรกตัวเขาเองก็คิดนะครับว่าน่าจะมีคนไข้เยอะเตียงน่าจะเต็มทุกเตียงเหมือนในโรงพยาบาลในกรุงเทพแต่เปล่าเลยครับคุณผู้ฟังห้องมันโล่งมากแทบจะไม่มีคนไข้อยู่เลยแถมวอร์ดเนี่ยก็มืดมากๆด้วยซึ่งพอคุณน็อตเห็นแบบนั้นก็หันไปถามบุรุษพยาบาลถามเข้าไปครับว่าน้องครับทางโรงพยาบาลมีคนไข้แค่นี้เองหรอ แต่เปล่าหรอกครับคุณน็อตเขาเข้าใจผิดจริงๆแล้วมีผู้ป่วยนอนแอดมิดกันอยู่อีกชั้นหนึ่งแต่ว่าชั้นนั้นเตียงมันเต็มตัวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมาอยู่วอร์ดนี้วอร์ดที่มันมีเตียงว่าง แล้วในวอร์ดนี้ครับคุณผู้ฟังเท่าที่ดูเนี่ยเตียงทั้งหมดจะมีคนไข้อยู่ทั้งหมดสามเตียงถ้ารวมเตียงคุณน็อตก็จะเป็นสี่เตียง แล้วพอบุรุษพยาบาลเขาเข็นไปถึงเตียงคุณน็อตก็ย้ายตัวเองลงไปนอน โดยที่เตียงด้านซ้ายจะเป็นเตียงว่างๆส่วนด้านขวามันน่าจะมีคนครับเพราะว่าเห็นว่าเขารูดม่านปิดเอาไว้ส่วนคนไข้อีกสองคนนอนคนละฝั่งกับคุณน็อตคนไข้คนหนึ่งครับจะเป็นคุณลุงอายุน่าจะราวๆหกสิบปีได้ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นน้องวัยรุ่นหน่อยอายุน่าจะประมาณยี่สิบต้นๆทั้งสองคนจะนอนคนละฝั่งครับก็คือฝั่งตรงข้ามที่ปลายเท้าหันเข้าหากัน และหลังจากนั้นพอคุณน็อตนอนไปได้สักพักหนึ่งอยู่ๆตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากเตียงด้านขวาเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียง มันเป็นเสียงฮัมเพลงครับคุณผู้ฟังเหมือนกับคนกำลังร้องเพลงอยู่ในลำคอเป็นเสียงที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาอารมณ์ดีอะไรตอนตีสองตีสามพอได้ยินเนี่ยคุณน็อตก็ลืมตาขึ้นตอนแรกตัวคุณน็อตคิดว่าเขาน่าจะใส่หูฟังเล่นมือถือหรือไม่ก็ใส่หูฟังฟังเพลงครับฟังไปฟังมาดันเผลออารมณ์ดีฮัมเพลงเสียงดังโดยที่ตัวเขาไม่รู้ตัว ซึ่งพอคุณน็อตนอนฟังไปฟังมาเสียงมันก็ไม่หยุดสักทีจนตัวเขาเองเริ่มหงุดหงิดบอกตรงๆครับคุณผู้ฟังตัวคุณน็อตเนี่ยเขาเป็นคนขี้รำคาญมากๆคุณน็อตหันไปมองทางขวาทางเตียงต้นเสียงแต่มองไปก็ไม่เห็นคนหรอกครับเพราะว่าเขารูดม่านปิดเอาไว้ แต่มันก็แปลกเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าพอคุณน็อตเงยหน้าขึ้นไปมองเตียงของคุณลุงคนไข้กับเตียงของน้องวัยรุ่นเตียงตรงข้ามทั้งสองเตียงเขาดันรูดม่านปิดไปแล้วแล้วทั้งวอร์ดเนี่ยก็เหลือเพียงแค่เตียงคุณน็อตคนเดียวที่ยังไม่ได้รูดม่าน ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นตัวเขาเองก็พยายามข่มตานอนให้นอนหลับแต่มันก็ไม่หลับจริงๆครับเสียงฮัมเพลงมันดังเป็นจังหวะจนตัวเขาเองทนไม่ไหวพูดออกไปด้วยน้ำเสียงปกติว่า คุณครับคุณเตียงข้างๆนั่นแหละ คุณช่วยฮัมเพลงหรือว่าร้องเพลงเบาๆหน่อยได้ไหม ผมนอนไม่ได้เลย ซึ่งพอพูดจบครับเออเว้ยเสียงมันเงียบไป แต่พอหลังจากนั้นห้านาทีเสียงฮัมเพลงมันดังขึ้นมาอีกแล้วคุณน็อตเองก็คิดในใจนะครับสงสัยยายคนนี้เนี่ยน่าจะพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วการตื่นนอนกลางดึกแบบนั้นตัวเขาเองก็ปวดเบาอยากเข้าห้องน้ำคุณน็อตจึงลากสังขารลุกขึ้นมาแล้วก็พาตัวเองไปเข้าห้องน้ำ หลังจากเสร็จธุระแล้วก็กำลังเดินกลับเตียงพอดีว่าคุณน็อตเห็นพยาบาลอยู่ที่เคาน์เตอร์พอดีตัวเขาก็เลยถือโอกาสบอกพยาบาลไปครับว่าเตียงข้างๆเนี่ยเขาฮัมเพลงเสียงดังมากรบกวนคุณพยาบาลช่วยไปบอกเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าผมเตือนเขาไปแล้วเขาไม่ฟัง พอพูดจบครับพยาบาลเขาก็ถามนะครับว่าเตียงไหนแต่พอคุณน็อตบอกเลขเตียงไปพยาบาลเขาก็ดันกรอกตาหนีเฉยเลย และสักแป๊บหนึ่งเหมือนกับว่าเขาคิดอะไรได้ครับพยาบาลเขาก็เลยเอื้อมมือไปหยิบสำลีที่รถเข็นให้คุณน็อตสองอันแล้วก็บอกกับคุณน็อตว่า พี่เอาอุดหูนอนนะคะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่จะได้ไม่ทะเลาะกันทนอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้ว ตอนได้ยินคำตอบจากพยาบาลเนี่ยตัวเขาเองก็เอะใจแทนที่จะไปเตือนเขาให้ฮัมเพลงเบาๆดันเอาสำลีมาให้อุดหูเฉยเลยในตอนนั้นตัวเขาเองงงมากครับคิดตำหนิพยาบาลคนนั้นในใจว่าเขาทำงานไม่ได้เรื่องเลยแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ซึ่งก็ได้แค่คิดเท่านั้นแหละครับพอรับสำลีมาแล้วก็เดินดุ่มๆกลับเตียง แล้วในตอนที่เดินกลับถึงเตียงนี่ยิ่งหนักเลยเพราะว่าเสียงฮัมเพลงเนี่ยมันดังยิ่งกว่าเดิมอีกมันดังจนคุณน็อตพูดออกมาอีกครั้งครับว่าเสียงของคุณเนี่ยมันรบกวนคนอื่นนะทำไมไม่ลองเงียบดูสักหน่อยล่ะ แต่พอคุณน็อตพูดจบแทนที่เสียงฮัมเพลงมันจะเงียบตัวเขาเองดันเห็นน้องผู้ชายวัยรุ่นที่นอนอยู่เตียงตรงข้ามเนี่ยรูดม่านออกมาแล้วก็ชะโงกหน้าออกมาจากม่านของเตียงตัวเองแล้วน้องเขาก็ทำมือทำท่าจูจุที่ปากแล้วก็ส่ายหัวให้คุณน็อตสองทีแล้วก็ปิดม่านกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับคือสีหน้าของน้องเขาเนี่ยดูจริงจังมากๆแล้วตัวคุณน็อตเองเนี่ยแหละครับเข้าใจว่าการที่น้องเขาทำท่าแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าเสียงพูดของตัวเองดังเกินไปดังจนน้องเขาเปิดม่านออกมาส่งสัญญาณให้คุณน็อตพูดเบาๆหน่อย แล้วพอเป็นแบบนั้นตัวเขาเองก็เกรงใจคนไข้เตียงอื่นๆได้แต่ทำใจแล้วก็ล้มตัวนอน ด้วยความหงุดหงิดครับก็เลยนอนแจ๊ะปากอยู่หลายครั้งหันซ้ายบ้างหันขวาบ้างจนท้ายที่สุดตอนคุณน็อตหันไปทางขวาตัวเขาเองดันเห็นว่าที่ม่านของเตียงผู้ป่วยฮัมเพลงเตียงนั้นมันมีนิ้วมือของคนกำลังกรีดนิ้วออกมาเหมือนกับว่ากำลังจะเปิดม่านออก กรีดนิ้วแบบกรีดให้ดูไปมาทั้งสิบนิ้วเลยมันน่ากลัวมากครับเพราะว่านิ้วมันเรียวยาวเล็บยาวสีดำทั้งสิบเล็บ ซึ่งพอตัวคุณน็อตเห็นแล้วก็ตาโตคิดในใจครับว่าทำไมมือของคนไข้คนนี้เขาดูน่ากลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้และหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีนิ้วทั้งสิบของผู้ป่วยเตียงนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆรูดม่านออกทีละนิดทีละนิดรูดให้เห็นหัวเห็นหน้าผากเห็นดวงตาสีดำสนิททั้งลูกตาแถมดวงตาคู่นั้นมันก็หลีลงเหมือนกับว่าคนไข้คนนั้นเขากำลังยิ้มอยู่และพอม่านมันค่อยๆเลื่อนออกจนเห็นปลายริมฝีปากของคนไข้ที่กำลังยิ้มตรงแก้มคุณน็อตก็รีบหันหน้าหนีคือทนดูต่อไปไม่ได้แล้วครับมันน่ากลัวมากๆตัวเขาเองหันซ้ายแล้วก็เอามือชันตัวเองขึ้นรูดม่านจากทางซ้ายอย่างสุดแรงให้ม่านปิดเตียงตัวเองในตอนนั้นเนี่ยคือใจเต้นรัวสุดๆรู้ตัวแล้วครับว่าสิ่งที่เจอเนี่ยไม่ใช่คนแน่ๆแล้วก็รู้ตัวแล้วครับว่าสิ่งที่น้องผู้ชายเตียงตรงข้ามเขาทำท่าจุๆให้เงียบเสียงนั้นมันคืออะไรคือน้องเขาพยายามเตือนครับว่าอย่าไปยุ่งกับเสียงนั้นน้องเขาไม่ได้รำคาญเสียงคุณน็อตน้องเขาเตือนด้วยความเป็นห่วง ซึ่งพอรูดม่านปิดเสร็จมือซ้ายของคุณน็อตก็คว้าเอาสำลีสองก้อนที่พยาบาลที่เคาน์เตอร์ให้มาเอามาอุดหูแล้วก็หลับตาลงเอามือทั้งสองข้างปิดหูซ้ำเข้าไปอีกชั้นแต่มันก็เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ผลครับเสียงฮัมเพลงที่ได้ยินมันดังขึ้นดังขึ้น แต่ครั้งนี้มันต่างกับครั้งก่อนหน้าเพราะว่าเสียงฮัมเพลงที่ได้ยินมันดังเข้ามาใกล้เตียงตัวเอง เสียงมันดังเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆใกล้จนตัวคุณน็อตได้ยินที่ข้างหูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นเขายื่นมาใกล้ๆหูแล้วก็ฮัมเพลงให้ฟังตรงหูเลย ตอนนั้นตัวเขาเองหลับตาปีตัวสั่นไม่กล้าลืมตาเลยครับมันเป็นความรู้สึกกลัวที่กลัวมากๆน่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยจนท้ายที่สุดแล้วน่าจะหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีได้เสียงฮัมเพลงมันก็เงียบไปและส่งท้ายด้วยเสียงหัวเราะที่เยือกเย็น ตัวเขาเองนอนไม่หลับยันเช้าเลยครับมาได้ยินเสียงอีกทีนึงก็คือเสียงของป้าพยาบาลที่น่าจะเปลี่ยนเวรกับน้องพยาบาลที่เคาน์เตอร์เมื่อคืนคือป้าแกเดินเข้าห้องผู้ป่วยรวมมามาถึงแกก็บ่นบ่นบ่นบอกว่าคนไข้ทุกคนห้ามรูดม่านปิดม่านตอนนอนนะคะเพราะว่าหากเกิดอะไรขึ้นทางพยาบาลจะไม่สามารถรู้ได้เลยซึ่งมันก็จริงของป้าแกนะครับเพียงแต่ป้าแกใช้น้ำเสียงที่ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่พูดไปแกก็เดินรูดม่านออกทีละเตียงทีละเตียงจนท้ายที่สุดคุณน็อตถึงได้เห็นครับว่าเตียงข้างๆทางด้านขวาเตียงที่มีคนไข้ฮัมเพลงเมื่อคืนเตียงเตียงนั้นมันไม่มีคน คือป้าแกเดินรูดม่านทีละเตียงครับจนถึงเตียงทางขวาพอแกรูดเปิดปุ๊บแกก็รูดปิดคืนทันที แต่ด้วยความที่คุณน็อตนอนอยู่เตียงข้างๆในจังหวะที่ป้าแกรูดเปิดคุณน็อตถึงเห็นครับว่าเตียงนั้นเป็นเตียงที่ว่างเปล่า แล้วบนหมอนของเตียงว่างที่ว่านี้มันก็มีพวงมาลัยพวงหนึ่งถูกวางเอาไว้อยู่ด้วย ในตอนที่เห็นตัวเขาเองก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าสิ่งที่ตัวเองเจอเมื่อคืนเนี่ยต้องเป็นผีแน่ๆเป็นผีตัวเป็นๆเลยล่ะ และจนเวลามันผ่านไปรู้สึกว่าน่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงได้ครับก่อนเที่ยงพอคุณหมอเข้ามาเยี่ยมไข้แล้วคุณหมอเข้ามาดูครับว่าหัวคุณน็อตที่ปูดเนี่ยมันยุบดีแล้วถึงจะยังไม่หายสนิทแต่มันก็มีอาการดีขึ้นและผลเอ็กซเรย์ที่ออกมาก็ไม่ได้มีเลือดออกในช่องท้องด้วยหมอก็เลยอนุญาตให้คุณน็อตกลับบ้านได้ โดยตอนที่คุณน็อตขึ้นมาเอาของที่เตียงก่อนกลับตัวเขาเองก็ลาเพื่อนเตียงข้างๆครับนั่นก็คือคุณลุงกับน้องวัยรุ่นผู้ชายคนนั้นน้องเขาดีนะครับคุณผู้ฟังถามคุณน็อตมาว่า เป็นไงบ้างพี่ประสบการณ์เจอผีครั้งแรก พอได้ยินแบบนั้นคุณน็อตก็เลยถามน้องเขาไปครับว่าน้องรู้ได้ยังไงว่าพี่เจอผีน้องเขาบอกครับว่าปกติแล้วคนที่ไหวตัวทันหรือว่าคนที่มีประสบการณ์เรื่องผีเนี่ยเวลาเขาเจออะไรแปลกๆหรือว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาจะไม่ทักกันยิ่งเป็นในโรงพยาบาลหรือว่าในวัดเนี่ยยิ่งห้ามทักเลยน้องเขาเห็นครับว่าคุณน็อตพูดคนเดียวอยู่หลายครั้งน้องเขาก็เลยรู้ว่าคุณน็อตต้องเจอผีแน่ๆแล้วน้องเขาก็พยายามทำท่าเตือนแล้วนะครับแต่คุณน็อตไม่รู้แล้วก็ไม่หยุดพูดสักที แถมน้องเขายังบอกอีกนะครับว่าน้องเขาไม่ได้ยินนะเสียงฮัมเพลงที่คุณน็อตได้ยินเนี่ยเขานอนคืนนั้นเป็นคืนที่สองแล้วเพราะว่าเขาผ่าไส้ติ่งส่วนเตียงข้างๆที่มีพวงมาลัยวางอยู่คุณลุงคนไข้เขาบอกครับว่าเตียงเตียงนั้นก่อนที่น้องผ่าไส้ติ่งเขาจะมานอนแอดมิดเนี่ยเตียงนั้นมีผู้หญิงมานอนครับผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นนักร้องและนักร้องคนนั้นก็มาแอดมิดเพราะว่าโดนน้ำกรดสาดมาสาดมาแบบอาการหนักเลย เขามานอนโรงพยาบาลได้คืนเดียวแล้วก็เสียคือเสียก่อนหน้าน้องผู้ชายเขาจะมาแอดมิดหนึ่งวันเท่ากับว่าเตียงข้างๆคุณน็อตเนี่ยเขาตายก่อนหน้าคุณน็อตแอดมิดสองวันซึ่งแล้วการที่เตียงมันยังไม่ได้เปิดม่านหรือว่ายังมีพวงมาลัยวางอยู่บนหมอนแบบนั้นจริงๆแล้วลุงเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อของญาติเขาครับเพราะว่าร่างกายของผู้เสียเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาล น่าจะรออะไรสักอย่างรอญาติรอวัดรอคนสำคัญหรือว่ารอผลทางคดีความอะไรก็ว่ากันไปญาติผู้เสียเขาก็เลยยังซื้อเตียงเอาไว้อยู่จนกว่าจะย้ายร่างผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลม่านของเตียงเตียงนั้นถึงจะเปิดได้ ซึ่งพอคุณน็อตได้ยินเรื่องที่ลุงกับน้องเขาเล่าให้ฟังครับตัวเขาเองก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ทั้งตกใจทั้งสงสารคือไม่รู้หรอกนะครับว่าด้วยเพราะเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องโดนน้ำกรดสาดแต่ผู้หญิงคนที่เสียชีวิตคนนั้นเนี่ยเขาน่าจะทรมานมากๆเพราะว่าตัวคุณน็อตเองเคยโดนโซดาไฟกัดมือครับคือแค่โซดาไฟกัดมือเนี่ยก็ทรมานแทบตายแล้ว จนท้ายที่สุดตอนออกมาจากโรงพยาบาลภรรยาคุณน็อตเขาก็โบกแท็กซี่มารับนะครับมารับคุณน็อตที่โรงพยาบาลแบบทุลักทุเลเพราะว่าตัวคุณน็อตเองยังไม่สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ล้มได้ก็เลยจำเป็นจะต้องเอามอเตอร์ไซค์ที่ล้มเนี่ยฝากไว้ที่โรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวให้พ่อหรือว่าเพื่อนมารับแทนและที่บอกว่าทุลักทุเลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแท็กซี่มันหายากครับคุณผู้ฟังบ้านของคุณน็อตไม่ได้เป็นตำบลที่แท็กซี่วิ่งผ่านเยอะหากจะนั่งแท็กซี่ต้องไปเรียกในตัวเมืองมารับเลย และเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่เจอครับตัวคุณน็อตเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเจอผีทั้งๆที่คนไข้เตียงอื่นๆห้องเดียวกันเขาก็ไม่เจอบางคนเขาก็บอกนะครับว่าคุณน็อตดวงตกบางคนเขาก็บอกครับว่ามันเป็นเพราะว่าใกล้วันเกิด ต่างคนต่างบอกหลากหลายเหตุผลมากเลยแต่ก็ช่างมันเถอะครับถึงรู้เหตุผลไปตอนนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ รู้แค่ว่าตัวคุณน็อตรอดปลอดภัยมาจากอุบัติเหตุแล้วก็ยังอยู่ครบสามสิบสองแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำนี้ครับคำว่าอย่าทัก เนี่ยแหละครับมันเป็นคำที่คลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเพราะว่าคำว่าอย่าทักเนี่ยมันมีนัยแฝงค่อนข้างที่จะเยอะการที่เราได้ยินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับในช่วงกลางคืนยิ่งเป็นสถานที่ที่มันแบบโรงพยาบาลหรือไม่ก็วัดครับสถานที่ที่มีคนเกิดแก่เจ็บตายเยอะๆการทักหรือการได้ยินบางทีเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าสิ่งที่เราได้ยินเนี่ยมันมาจากมนุษย์หรือว่าไม่ใช่มนุษย์กันแน่ การที่เราทักหรือว่าตอบรับเนี่ยมันคล้ายกับเป็นการยอมรับนะเหมือนกับคนยื่นของมาให้และเราแบมือรับพูดง่ายๆคือมันสามารถสื่อถึงกันได้ครับและคนที่สื่อถึงกันได้มันก็จะเจอเหตุการณ์หลากหลายรูปแบบจากประสบการณ์ผมนะครับที่ผมเล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟังมาสามร้อยตอนคนที่ทักเนี่ยส่วนมากเจอทั้งนั้นเลยและถ้าถามผมว่าทำไมบางคนถึงสามารถรับรู้ได้บางคนถึงไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งๆที่เข้าพักห้องเดียวกันหรือว่าไปในสถานที่เดียวกันคำตอบของผมก็คือผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับมันเป็นสิ่งนอกเหตุเหนือผลเนาะโบราณบางท่านเขาก็ว่าอยู่ที่จิตคนด้วยบางคนจิตแข็งหน่อยการรับรู้มันจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงแต่บางคนจิตอ่อนครับมันก็สามารถรับรู้ได้ง่ายมีอะไรเข้ามากระทบร่างกายหรือว่ากระทบจิตใจหน่อยก็สั่นไหวนั่นแหละครับมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงเห็นหรือว่าบางคนถึงไม่เห็น และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณน็อตตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่คุณน็อตเจอวิญญาณดวงนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่เขาต้องการมาเตือนคุณน็อตมาหาคุณน็อตหรือเพียงแค่หลอกคุณน็อตเล่นเฉยๆคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ